นั่นก็คือจักรยานไฟฟ้า EUP รุ่นเบสนั่นเองค่ะ Let's go! สีสีด้วยกันนั่นก็คือสีดำน้ำเงินแดงเหลืองนั่นเอง แบตเตอรี่และตัวมอเตอร์เนี่ยเรารับประกันยาวนานถึง 2 ปีด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้ทรายอยู่กับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าดีไซน์ทันสมัยตรงใจวัยรุ่น นั่นก็คือจักรยานไฟฟ้า EUP รุ่นเบสนั่นเองค่ะ ที่เราเรียกเจ้าตัวนี้ว่าจักรยานไฟฟ้า เพราะว่าตัวนี้นะคะมีบันไดและโซ่นะคะที่สามารถปั่นได้เหมือนจักรยานทั่วไปเลยค่ะ จักรยานไฟฟ้าตัวนี้นะคะ เราจะมองจากภายนอกเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 สีด้วยกัน นั่นก็คือสีดำน้ำเงินแดงเหลืองนั่นเอง จักรยานไฟฟ้าตัวนี้จะมีกำลังมอเตอร์อยู่ที่ 350 วัตต์ ยาง 14 นิ้ว ไม่มียางในนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวรถก็จะมีรีโมทกุญแจสำรอง ฟังก์ชันตัวนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ ตัวรีโมทนะคะจะมีปุ่มอยู่ทั้งหมด 3 ปุ่มด้วยกัน นั่นก็คือปุ่มล็อก ปุ่มปลดล็อก และปุ่มสายฟ้าค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็คือเสียบกุญแจและบิดกุญแจไปด้านซ้ายนะคะ แบบไม่ต้องกดจะเป็นการเปิดเบาะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แบตเตอรี่จะอยู่ใต้เบาะจัดเก็บแบตเตอรี่นะคะ จะถูกล็อกไว้ด้วยกุญแจเท่านั้นนะคะ เราต้องใช้กุญแจในการไข เพื่อเปิดนำแบตเตอรี่ออกมานะคะ ตัวแบตเตอรี่จะมีขนาด 48 โวลต์ 15 แอมป์อาวร์เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม NMC วิ่งได้ 45 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งค่ะ แบตเตอรี่สามารถถอดออกไปชาร์จด้านนอกได้ หรือหากต้องการเสียบชาร์จกับตัวรถก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ต่อมาเรามาดูปุ่มต่างๆของการใช้งานที่ทำหน้าที่เสมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ปุ่มขวามือก่อนนะคะ ปุ่มแรกนะคะจะเป็นโหมดการขับขี่ ซึ่งโหมดการขับขี่นะคะ จะมีทั้งหมด 3 โหมดด้วยกัน
Let's go!
การเลือกความเร็วสำหรับการใช้งานนะคะ ให้เลือกตามความเหมาะสมของสภาพการขับขี่ ความเร็วสูงสุดนะคะ จะทำให้ระยะทางเนี่ยสั้นลงค่ะ ต่อมานะคะ แตรรถจะอยู่ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ไฟด้านขวานะคะ จะเป็นปุ่มสำหรับการเปิดปิดไฟ และปุ่มไฟด้านซ้ายนะคะ จะเป็นปุ่มสำหรับการกดไฟสูงต่ำนั่นเองค่ะ ปุ่มต่อมาจะเป็นปุ่มไฟเลี้ยวนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูที่หน้าจอการแสดงผลกันเลย หน้าจอการแสดงผลนะคะ จะมีตัวแสดงระยะทาง ตัวแสดงความเร็ว ตัวแสดงแบตเตอรี่ค่ะ จักรยานไฟฟ้าคันนี้นะคะ จะเป็นดิสเบรกทำให้เบรกเนี่ยทำงานได้ดีค่ะ เดี๋ยวเรามาสำหรับเรื่องการรับประกันนะคะ การรับประกันนะคะ แบตเตอรี่และตัวมอเตอร์เนี่ยเรารับประกันยาวนานถึง 2 ปีด้วยกันค่ะ ส่วนตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยจะรับประกันเป็นระยะเวลา 1 ปีค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจสกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าจักรยานไฟฟ้าทรายแนะนำเลยค่ะ EUP รุ่น Best ตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าอีกทางหนึ่งเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถาม แล้วก็มาพูดคุยปรึกษากับทรายได้ก่อนเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะทรายก็ขออนุญาตลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ